พบกับ เอ็ม เอ็กซ์ ว ยู เอช ผมจะมาเสนอตอนวิถีชีวิตของ growtopia ตอนที่สอง ตก ตก ไปต่อกันเลย นี่ครับ เซิร์ฟนี้นะครับต่อมาต่อกัน วันนี้เราก็จะมาทำบ้านกันนะครับ ผมจะมาเอาเงินให้ได้นะครับตอนนี้ เย้ เอา อะไรอ่ะเออ อืม เออตารอบสอง เออ นี่ เอ็ม เอ็กซ์ ว ยู เอช แค่ความรัก บอกแล้วจากพัดก่อนผมได้ป้านะครับ ลงเน็ต แตกแล้วแตกแล้ว อืมมึงไม่ได้แอมกูหรอก อ๋อ อืม โอ้ต้องลงไปข้างล่างความจำเป็น ตอนนี้ผมก็จำเป็นที่ลงไปข้างล่าง สงสัยจะไปทางอื่นแล้วครับ จะมาเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้กัน การตั้งค่า เรียบ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินก็เดินต่อไปนะครับ คุณครับ ตอนนี้คุณเชื่อไหมครับ ตอนนี้ผม ผมรู้ความลับของแต่ละคนครับว่าใครชอบใคร ถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ที่เป็นความรัก ผมชอบสอดส่องนะครับ เราต้องไปเซิร์ฟเลิฟนะครับถึงจะรู้เรื่อง แต่ว่านี่มันเป็น part ของวิถีชีวิตผมจะมาแสดงให้ดูเป็นยังไง ผมบอกให้รู้เลย คุณเทวินชอบ ชอบวิวนะครับ วิว ผมรู้แค่คนเดียวนะครับ เอล เอลเอล คุณครับ ถ้าผมได้สองคน ผมก็จะมาบอกคุณนะครับว่าใครชอบใคร วิง ปล่อยไม่ได้ ทำไงดี ได้ละ ขุดต่อไป ขุดต่อต่อไป เฮ้ย เมฆหรือหินวะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่หินมันคล้ายๆเมฆมาก เมฆที่อยู่บนดิน เอลเอลเอล เย่ได้ซีด้วย ทางนี้ครับ โลเน็ต งั้นหรือ ไม่ อีกไกลนะครับตอนนี้ มึงอ้อมกูหรอกหรือว่าตะวักไม่ได้อ้อมกู ว้าวได้เมฆมากๆเลยเฮ้ยไม่ใช่หินนี่หว่า มันคือหินนะครับ มา ลาวา ผสมกับดิน คือ ขอเดาว่าวูด วิ่ง วูดแปลว่าไม้นะครับ ไปไปต่อ ไม่ตายไม่ได้อะคุณครับคุณจะให้ผมต่อยมาครับ ไม่ให้เหรอ กูไม่ให้มึงต่อยกู ขอถอนครับ บอกแล้วว่ากูไม่ให้กูไม่ให้ มึงจะเอาเปล่าเปล่าไฟเอตายซะ ครับคุณครับคุณจะให้ผมต่อยโอ๊ย ต่อยละไฟ ไฟไฟ จะไฟ แตกแล้วแตก เดี๋ยวตอนหน้าตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณไปซื้อเลิฟนะครับ พูดจริงครับ เอ็ม เอ เอ เต็มความรักไม่เคยโกหกใคร นี่ ได้มาครับตอนนี้ โอ้ได้แล้วครับ เยส เราก็จะไปข้างบนกัน อ่าไม่ตายตายแล้ว เออ ได้ดินแล้วครับ ฝั่งนี้นะครับอ่าปิดทางปิดทาง เออ ปลาครั้งที่ สาม อะไรเรื่อง แม็กครับ โซเน็ต ไปครั้งที่สี่
อันที่สี่
กินเลย
ที่ห้าอัน
มอย อ๋อต้องลงไปครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนคุณปลูกนะครับ มันคือ ไม่รู้ครับ เราไปก่อน
กูใน วะ กูใน น่าพูดอะไร
เออต้องตายอีกแล้ว อืม ผมเป็นเด็กใจร้อนครับ ผมจะพาคุณไปเซิร์ฟรถตอนนี้เลยไปสอดส่องกันนะครับ
กดแล้ว ฉันกด กด
บายไปข้างนอกกันเลย level up ว้าว ไปทางนี้ คนจีบกันเพียบเลย
หวง
ได้เวลาของ เอ็ม เอฟ เทพแห่งความรัก
อาเตอาเตเอาวางไว้
อืม
ไว้ ไว้
เย่
ไว้
โอ้ได้ของฟรีเว้ยมัดมัด
โอ้ เออเอออะอะ
มัดมัด อ้าวกองงานพีพีผมไม่รู้นะครับมัดมัด
อะ ฮะ
อืมอ๋อมีของฟรี คูณสองเท่า โอ้ อ้าวเสียดาย ไม่ ผมไม่ได้ตั้งใจยิงสนามยิงนะฮะ แล้วก็ยิงยิงยิง ผมไม่แคร์ครับผมได้ฟรี ตูมตูม เทมความรักมาอีกแล้ว เฮ้เสร็จกูอีกแล้วโอ๊ย เอาเอา อันนี้ใช่ไหม อันนี้แหละครับเดาเอานะตอนนี้ นี่แหละครับคนจีบกันเพียบ
โอ้ย โอ้ยเขา
นี่นะ
ไอ้ชิวมันกินไอ้ชิวมันกินมาก
คนนี้ชอบกันไม่บอกแอะ เฮ้
ขอมันน่ากินแน่
ไป นี่อยู่นี่อยู่ไม่ชอบกูหรอ
เยอะอยู่ช่องอะไรได้ ไอ้ช่องผู้หญิงได้ ให้สวยได้
นี่เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าพูดนะเงียบ
ไม่
เอาไปข้างนอกเลย
เอา
โอ้ เอาไปข้างนอกเลยไปไป
เอาไม่เอานอน
ตอนนี้ก็จะมาต่อนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็หมดเวลาของมิกนะครับบ๊ายบายติดตามได้เลย
บ๊ายบาย